สวัสดีครับ วันนี้ครับผม
สบายดี สาวตาดำจ้า
คลิปนี้มาเจอกันช่วงบ่ายๆ ครับผม ประมาณตอนเที่ยงนะครับ มีขนส่งโทรมาบอกว่าจะมีสินค้ามาส่งเด้อนะครับ แต่ว่ามาไม่ถึงอำเภอเต่างอย ให้เข้ามารับที่ บขส. ใหม่ จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เดินทางมาถึงแล้วล่ะตอนนี้ เมื่อกี้เขาเจ้าโทรบอกว่าจะมาถึงอีกประมาณสัก 30 นาที วันนี้ก็เลยขับรถตรงมาอยู่ที่ดอนลังกานะครับ มาตีปลารอ
จ้ะ
จะไปนั่งรออยู่ บขส. กะบ่ได้นะครับ ประมาณสัก 30 นาที ก็มีสินค้ามาส่ง ไม่รู้ว่าเป็นสินค้าอะไรนะครับ เขาบอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์เพิ่นว่า โอ้ เซอร์ไพรส์อีกแล้วเด้อนะครับ เป็นอะไรเนาะ
เซอร์ไพรส์อีหลีหั่นล่ะจ้า ให้มารับเองอยู่ในเมืองพี้เด้ ไปบ่ฮอดเต่างอย
รอบก่อนก็เป็นพี่ FC ส่งไก่มาเซอร์ไพรส์นะครับ รอบนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเอา
จ้ะ
รอลุ้นกันครับผม อีกประมาณ 30 นาที
โอ้
เดี๋ยวตอนนี้นั่งชมวิวรอนะครับ นี่ ตรงนี้ชื่อว่าเกาะลังกานะครับ อยู่ที่หนองหานสกลนคร แต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวเมืองสกลนครนะครับ ตอนนี้วิวดีมากนะครับ
จ้ะ
นี่ บรรยากาศดีแท้เด้อนะครับ วิวหนองหานสกลนคร
ฮู้สึกว่ามารอบนี้เพิ่นนั่นเอาแหนขึ้นมาจนหมดเลย
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่าผักตบ
จ้า
นี่
เบิ่งผู้สะอาดหูสะอาดตาคักปานหยัง
วันนี้ได้ยินเพจสกลนครโพสต์อยู่ว่า ถ้าใครอยากได้ผักตบมาเอาเลยเด้อนะครับ พู้นนะ
อู้
กองเท่าภูเขาพู้นน่ะ
<laughs>
อันนี้เอาไปทำปุ๋ยคักให้เด้อนะครับ
จ้า
นี่ เรามารอบล่าสุดจำไม่ได้ว่าช่วงไหนนะครับ เรามาช่วงก่อนผักตบเต็มนะครับ
จ้า
เห็นทุ่งบัวแดงอยู่บ่
ฝั่งใด
พุ้น ทุ่งบัวแดงอยู่พุ้น
อ๋อ ป้า คือคักแท้ล่ะ บ่เป็นตาสิขับรถเข้าไปในอีกบ่น้อ
แต่ว่าต้องขี่เรือออกไป
อ๋อ
เพราะมันอยู่ตรงกลางหนองหานนะครับ
จ้า
อันนี้หนองหานสกลนครนะครับ มีเนื้อที่ 84,000 ไร่
โอ้
ถ้าวันนี้จำไม่ผิดนะครับ คือกว้างจริงๆ
จ้า
84,000 ไร่ โอ้ บ่ธรรมดาเด้อนะครับ
อยู่นี่บรรยากาศดีแท้เด้อจ้า มีดอกบัวสีแดงให้ชมพร้อม แต่ทางพุ้นละผู้ พุ้นอยู่ทางในพุ้นละจ้า น่าจะบ่ได้เข้าไปเด้ ส่วนบ่าวรันนี่ก็ฟ้าวแล่นไปเอาเบ็ดมาตีปลาแล้ว เพิ่นบอกว่าจักว่ามีปลาช่อนยักษ์น้อว่าซั่น เบิ่งผู้ บรรยากาศดีดีจ้ะ วิวสวยๆ แต่เสียทีอย่างเดียว ตอนนี้แดดแฮงอีหลีตอนนี้ <laughs> เพราะว่าตอนนี้เวลาประมาณบ่ายนี่ล่ะจ้ะ นี่ ออนซอนบรรยากาศคักเด้อ มานี่เด้อ หม่องหั่นล่ะ เมื่อกี้นี่เห็นปลาข่อบ้วนอยู่
เป็นชะโดบ่ อันนี้ปลาชะโดเยอะด้วยนะครับ
ปุ๊บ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  เป็นตาละโยนเบ็ดสบายอยู่ดอก ช่วงนี้เขาเจ้าอนามัยหมดแล้ว อ้าว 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 โอ้ย <laughs> โยนบาทแรกก็สิเฮ็ดอันเหยื่อขาดไปแล้วบ่
ลืมปิดเบ็ด
โอ้ย
มาฝั่งนี้ละ
ถืกใจเพิ่นคักเด้อ เพิ่นพู้น แล่นซ้ายแล่นขวา มานี่ถืกใจเพิ่นคักเด้อจ้า เบิ่งพู้น ป๊าดโธ่ ขึ้นไปงอยอยู่กองผักตบพู้นเด้อ เบิ่งพู้น <laughs> เดี๋ยวก็สิพลาดตกลงหั่นดอก โอ้ย ได้แก่งเบ็ดละจักเต้นจักดอง ความละดีใจคัก ปลาบ่ได้บ่เป็นหยัง ขอแค่ได้แก่งเบ็ดอย่างเดียว ความสุขของเพิ่นนะ ไปแก่งเบ็ดยามใดก็บ่ได้ปลาดอกจ้า หากขอแต่ได้ออกไปแก่งเบ็ด เบิ่งพู้น
ดูเวลาให้แหน่เด้อ ขนส่งบอกว่าอีก 30 นาที
จ้า
แต่ว่าเราต้องไปก่อนสัก 10 นาที
โอ้
โอเค เดี๋ยวโยนฝั่งนี้ก่อน
เลาะแก่งมา เลาะมา เลาะมาแล้วจ้า เป็นจั่งใดแน่น้อ หมานอยู่บ่น้อ ปลาซ่อนตาโปหั่นเนาะ พู้น <laughs> บ่ได้เมื่อยเลยแขนนะ จักหน่อยฟึด จักหน่อยฟึดไปอยู่นั่นแหละจ้ะ ส่วนสาวตาดำก็นั่งชมวิวเด้อ เพราะว่าบ่ได้มาจุดนี้ตั้งโดนแล้วล่ะ อยากบอกว่ามาจุดนี้เงียบสงบคักอีหลีเด้จ้ะ เสียงรถเสียงรางบ่ได้ยินเลย เสียงเขาเจ้าเปิดเพลงก็บ่ได้ยิน เพราะว่าคนที่เขาเจ้าแวะเข้ามานี่มีแต่พากันมาหาตกเบ็ด ยกสะดุ้ง แล้วก็นอนพักผ่อน เพราะว่าจุดนี้น่ะเป็นจุดที่พักผ่อนได้ดีที่สุดเลยล่ะ เพราะว่าเงียบจ้ะ มีแต่ฟังเสียงนกเสียงกาฮ้องแซวๆ อีกอย่างฮ่มต้นไม้หลายๆ เด้ หิบมา หิบมา
ฮอดบ่มีปูมีปลาครับผม
<laughs> โอ้ย บ่แม่นเหยื่อบ่หมานบ่
ตกเบ็ดเหยื่อปลอมนี่บ่ค่อยหมานนะครับ บ่านี้ต้องเซียนตกปลาหน้าดิน
โพน
แต่ว่ารอบก่อนกับลุงดุยผิดแผนไปนิดนึง
จ้า
<laughs> บ่ได้สักตัวนะครับ
<laughs>
ไป เดินทาง เดี๋ยวไปรอเขาเจ้าดีกว่านะครับ ไปที่ บขส. ใหม่
จ้า
อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ ไป อ๋อ เขาเจ้ามาตกปลาฝั่งนี้ นี่ สี่ห้าหกคนนะครับ
โอ้ เบิ่งพี้ ฝั่งนี้ก็ผูกเปนอนไปพร้อมจ้ะ ตึกสะดุ้งไปนำ นี่ มีแต่คนมาหาอยู่หากินเด้อ
จุดนี้เขากำลังปรับปรุงเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มารอบก่อนเป็นดินแดง มารอบนี้ลาดยางเรียบร้อย ตอนนี้มาถึง บขส. แล้วครับผม เขาบอกว่าประมาณสักไม่เกิน 10 นาทีถึงนะครับ รอจักหน่อย
จ้า
ลุ้นกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ
สาวตาดำถ่าลุ้นอยู่เด้อ ว่าแม่นของอีหยังน้อที่ส่งมาเซอร์ไพรส์นี่เนาะ คือว่าเซอร์ไพรส์คักเซอร์ไพรส์แน่แท้ล่ะ พู้นพู้น ย่างไปรับของแล้วจ้า แต่บ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังดอกจ้า พู้น รถเขาเจ้าเพิ่งจอดเมื่อกี้นี่ เป็นรถส่งของเด้อ พู้นพู้น มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วครับผม
โอ้
น่าจะเป็นไก่เด้อนี่
ป๊าด เซอร์ไพรส์สุดๆ เลยจ้า
อ๋อ น่าจะเป็นไก่ตัวเมียที่มันตุยนะ
อ๋อ เป็นพันธุ์เดียวกันบ่
พันธุ์เดียวกัน
โอ้
คนมาส่งบอกว่าเป็นตัวเมียสองตัว
จ้า
โว้
สาวตาดำดีใจขนาดเลย
สุดยอดเลยเด้อนะครับ
สิได้ผู้สาวไปให้ท้าวบุญมีแล้ว
ขอบคุณหลายๆ เด้อนะครับ
จ้า ขอบคุณอันพี่ FC หลายๆ เด้อ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นคนใดล่ะ เพิ่นบ่ได้ทักมาบอกเลยจ้า มีแต่ขนส่งโทรมาบอกว่าให้มารับของอยู่ บขส. ใหม่ว่าซั่น มารับผัดเป็นไก่ อุ้ย ดีใจเอาแท้เอาว่า จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า
น่าจะเป็นพี่ชฎารัตน์
โอ้
นี่ น่าจะเป็นพี่ชฎารัตน์
จ้า
สั่งมาให้นะครับ
จ้า
ขอบคุณมากๆ ครับผม ไป ได้แล้วสองตัว
ตัวใหญ่บ่
ตัวบักใหญ่
ว้า ตัวบักใหญ่จ้า
บ่แม่นตัวเล็ก รุ่นนี้รุ่นใหญ่นะครับ
โอ้ ไป
ชึบ อย่าโดดออกเด้อ ไปกลับบ้านเราครับผม
ไปไป
แวะไสบ่ได้เด้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าวรันนี่สูบน้ำมาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ
จ้า
บ่แม่นน้ำท่วมบ้านแล้วบ่
โอ้
<laughs> วันนี้ก็เฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้านะครับ พอดีขนส่งโทรมาบอกว่าจะถึงประมาณ 4 โมงเย็น ตอนนี้ก็ 4 โมง 38 กำลังจะ 5 โมงเย็นแล้วล่ะนะครับ
จ้า
ไป ตอนนี้เดินทางมาถึงบ้านแล้วครับผม อันนี้ก็จะเอาไว้ที่นอนนาก่อนเนาะ
จ้า
วันก่อนเพิ่งเอาตัวผู้ขึ้นไปไว้ที่บ้านสวนนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปล่อยออกจากคอก สงสัยต้องเอากลับลงมาใหม่
จ้า
แม่น พู้น แม่จะกลับบ้านแล้วบ่
สิกลับแล้วบ่แม่ ป๊าดโต้ หดผักให้ลูกหากะแล้ว เบิ่งผู้ ดึงเอาผัก สิได้หยังน้อ เฮ็ดกินแลงน้อ
หนู
หนูว่ะ
ก็ได้หนูใหญ่มาเด้อ
จ้า
ขั่วหนู
แม่บ่อยากเบิ่งบ่ว่าอีหยังอยู่ในนี้
เบิ่ง
อยากเบิ่งแล้ว
<laughs>
เมื่อกี้นี่คาแต่หดผักมาเบิ่งอยู่พี้กันอยากเบิ่ง
ไก่
ไก่ ไก่
โอ้
อันนี้ไก่พี่ FC ส่งมาให้นะครับ
ไก่สวยงามเด้อ ตัวหนึ่งมันตุยเรียบร้อย
อยากดูแล้วครับผม
โอ้โห โตบักใหญ่จ้า
มายกออกมา
มา ออกมา ออกมา ออกมา
แม่ก็อยากดูคือกันเด้อครับ
ว้าว
โอ้
นี่
อันนี้ก็น่าจะเลี้ยงอีกไม่กี่เดือนก็น่าจะผสมพันธุ์ได้เด้อนี่
จ้า
นี่
หางเพิ่นกำลังออก อุ้ย พอดีเลย พอดีเลย เอาโตอยู่บ้านสวนลงมานี่คือเก่าบัดทีนี่
อันนี้บ่าวรันนี่ก็มีโครงการที่จะทำคอกไว้ที่บ้านสวน มาเดี๋ยวไว้ที่นอนนาก่อนนะครับ
จ้า
เดี๋ยวทำคอกที่บ้านสวนเสร็จค่อยเอาขึ้นไปนะครับ
จ้า อ่ะ เข้าไปลูก เข้าไปเลย
เดี๋ยวค่อยเอาตัวผู้กลับลงมาใหม่
จ้า โอ้ ตัวนี้แฮงใหญ่
บ่
ฟึบ
โอ้
<laughs> นี่ ป๊าด ตัวแม่ได้แม่ ตัวแม่จ้ะ นี่ นี่เบิ่งหางเพิ่นนี่
อ๋อ ตัวเมีย
บ่แม่นเริ่มอยากไข่แล้วบ่นี่หือ หางคือฟูแล้ว
ใกล้แล้วล่ะ
ป๊าด เดี๋ยวสาวตาดำจะหาชื่อให้เพิ่นอยู่จ้ะ นี่ยังบ่ทันมีชื่อเด้อนี่เด้อ
พรุ่งนี้ค่อยตั้งชื่อนะครับ
จ้ะ
ไป
อุ้ย คำฮู้อันนี้ ไป เข้าไปลูก
เอาไว้ที่นอนนาก่อนนะครับ นี่
นั่น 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 ป๊าด
บ่แม่นอยากไข่แล้วบ่
สงสัยอยู่
กอยไข่แล้วเด้อนะ ก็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 แล้ว
คางอ้อยๆ อยู่จ้ะ เบิ่งพู้น ตัวบักอ้วนเลย นี่ อันนี้คือแผนกให้อาหารไก่เด้อนี่เด้อ แผนกให้อาหารไก่ ให้น้ำไก่ เพิ่นจะดูแลดีแท้เด้อ แผนกอันนี้เด้อ <laughs>
อยู่นอนนาก่อนเด้อ จะทำคอกให้ใหม่อยู่นะครับ
จ้ะ
รู้สึกว่าคอกตัวนี้มันจะแคบไปนิดนึง มา อันนี้น้ำ บ่แม่นไก่บ่สบายบ่
หือ
จามอะฮอกอะฮอกอยู่เด้อ
จังว่า บ่แม่นแค้นแตงโมบ่
ได้ยินเสียงจามก๊อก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 อยู่
ช่วงนี้ไก่ก็อยากเป็นหวัดเป็นไอเด้อ ไก่ก็ได้ อยู่บ้านสวนก็ยังมีโตไอพร้อม
พู้นหากินแล้วพู้น
<laughs>
ไปขึ้นบ้านสวนครับผม เดี๋ยวกลับเอาตัวผู้ลงมาไว้ที่เดิม ตัวผู้ก็อยู่คนเดียวอยู่คอกบ้านสวนพุ้นละนะครับ
จ้า
ไปด้วยบ่นี่บ่ ไปด้วยบ่
<laughs>
เอ้ย ลูกชายอีแม่นี่ ตอนนี้ขึ้นมาบ้านสวนแล้วครับผม วันนี้เราก็สูบน้ำเข้าเด้อ วันนี้ก็สูบน้ำตั้งแต่ 10 โมง
จ้า
จนถึงเวลาบ่าย 2 นะครับ นี่ ได้น้ำประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่าวรันนี่กำลังสูบน้ำใส่ต้นปอเทืองอยู่นะครับ
โอ้
บ่าวรันนี่อยากเร่งให้ต้นปอเทืองออกดอกไวๆ บรรยากาศจะได้สดชื่นนะครับ
จ้า
ไปดู น้ำเต็มทุ่งนาหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ 6 โมงแล้วเด้อนะครับ ค่ำพอดีวันนี้ โอ้
จะล้นไฮ่นาแล้วเด้อ ฝั่งนี้เด้อ
อันนี้บ่าวรันนี่เอาน้ำใส่ก่อนที่จะเดินทางเข้าไปในเมืองนะครับ โอ้ คือเต็มเร็วแท้ล่ะ
<laughs>
โอ้
ป๊าโถ น้ำออกไวขนาดจ้ะ
ถือว่าน้ำแรงเนาะ
แม่น
น้ำแรงมากนะครับ ก่อนหน้านั้นแห้งๆ นะครับ เหมือนต้นปอเทืองจะไม่ขึ้น
จ้ะ
บ่าวรันนี่ก็เลยสูบน้ำใส่ สูบใส่ตอนบ่าย 3
จ้ะ
ตอนนี้ 6 โมงนะครับ นี่ 3 ชั่วโมง โอ้ ปีหน้าโอเคอยู่นะครับ ทำนาปัง
จ้ะ
คักเลยนะครับ เพราะว่าสูบน้ำก็ไม่นานเต็มแล้วนะครับ
เบิ่งพู้น ป๊าโถ มีแต่น้ำหลวดๆ บัดทีนี้
ไม่เกินอีก 1 เดือน ตรงนี้จะเขียวแล้วก็เป็นสีเหลืองด้วยนะครับ
แม่น ต้องสวยแน่นอนล่ะจ้า
บรรยากาศได้แน่นอน บ่าวรันนี่ก็จะทำกระท่อมน้อยๆ อันนึงตรงนี้นะครับ นี่ตรงหัวมุมนี่ เอาไว้นอนกลางวัน
จ้า
นอนชมใบไม้ใบหญ้านะครับ โพ่น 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 ได้ยินเสียงละมาโลดนะครับ อาโธ่ ปาโธ่ โพ่น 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 มีดำมีขาวนะครับ
เลาะไปเลาะไป หม่องใดน้ำบ่ถึงก็ต่อท่อขึ้นไปใส่แน่เด้อ
ฝั่งนี้พอแล้ว แต่ว่าฝั่งนู้นน้ำไม่ถึง
จ้า
ตรงกลางพู้น เมื่อเช้าก็พากันทำโครงหลังคานะครับ
โอ้
นี่
พู้น
แต่ว่าแดดก็ยังส่องเหมือนเดิม ก็เลยเอาร่มมากางเหมือนเดิม
พู้น หรือว่าเฮาเฮ็ดสูงโพดบ่ หรือว่าจั่งใด
อันนี้มันบังได้เฉพาะตอนเที่ยง
จ้า
พอตอนบ่ายดวงอาทิตย์มันมาฝั่งนี้แล้วก็แดดส่องเข้ามาเหมือนเดิม เอาได้อยู่ ดีกว่าไม่ทำนะครับ
จ้า
เอาไว้ทำร่มให้คนมาดูเครื่องนี่แหละ อนาคตเราก็จะปลูกฟักนะครับ
โอ้
มันไต่ขึ้นไปแล้วก็อยู่ด้านบน ไป เดี๋ยวไปจับเอาไก่ตัวผู้ครับผม เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อวานนะครับ
จ้า
ไป เดี๋ยวกลับลงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวทำคอกให้ดีๆก่อน ค่อยเอากลับขึ้นมาใหม่ ทีแรกบ่าวรันนี่ก็จะเอาไว้บ้านสวนนี่แหละนะครับ
จ้า
เดี๋ยวเอากลับลงไปก่อน เดี๋ยวมันตีกันนะครับ
เบิ่งดูพู้น พู้น พากันมาหากินข้าวแล้วพู้น โอ้โหย มีแต่ไก่เตี้ยเด้อ อยู่บ้านสวนเฮาเด้อ นี่
ก่อนไปก็เอาหัวอาหารให้เรียบร้อย หมดแล้วบ่ ไป กลับไปอยู่นอนนาใหม่ แล้วค่อยขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาเที่ยวบ้านสวน 2 คืนนะครับ ไป พู้น ไก่น้อยบ่อยู่เป็นเพื่อน
จ้า
จับได้อยู่บ่
น่าจะได้อยู่ดอก
กว้างๆเลย
กุ๊ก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 
โอเค จับไม่ยาก
<laughs>
อันนี้คือตัวผู้นะครับ
จ้า
นี่
นี่ ตัวบักใหญ่เด้อ ตัวผู้กะ
ไม่รู้ว่าดูยังไง
ตัวผู้หั้นบ่ เบิ่งหอนเพิ่นกับหางเพิ่นนี่
อ๋อ
คันตัวผู้หางมันจะแหลมๆ คันตัวแม่หางมันจะเป็นหวี คือแบบนี้เลย
อ๋อ แหลมๆ สั้นๆ เนาะ
จ้า
ไป
ไป ลงไปอยู่นอนนาก่อนลูก โอ้โห ปึ๊บ ท้าวบุญมีเด้อนี่
พูดเด็กๆก็ได้
อย่าดื้อ อย่าดื้อ หมีดำ หมีขาว อย่าดื้อ
ตามหลังต้อยๆ เทเด้อนะครับ ไป
ฝั่งน่ะไปหาปิดเครื่องสูบน้ำแล้วจ้า พักเครื่อง พักเครื่องเด้อ จักหน่อยเพิ่นว่า มีแต่ว่าคักๆ น้ำออกหลายๆ ว่าซั่น สูบไปเรื่อยๆ ผัดสิเครื่องนอกเด้ สูบไปพร้อม ต้องหาเวลาพักเครื่องพร้อมเด้จ้า ส่วนสาวตาดำก็จะไปหาเอาบวยหดน้ำผักก่อนจ้า <laughs> ตอนนี้ตะเว็นตกดินเป็นที่เรียบร้อย มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดเด้ บ่มีลม หากสิเย็นๆ อยู่จักหน่อยหนึ่ง ปกติตอนค่ำนี่ลมแฮงๆ เด้ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีลมจ้ะ เงียบสงัดคักอีหลี โอ้ ตะเว็นตกดินเรียบร้อย บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังซ้ำ แต่ละมื้อก็เวลาก็ผ่านไปไวๆ จ้ะ แจ้งไว ค่ำไว นอนบ่พออิ่ม แจ้งปุ๊บ เฮ็ดเวียกบ่พอแล้ว ค่ำปั๊บ <laughs> แต่ละมื้อนะ บ่ทันเวลมเวลาเด้จ้า
ไป ค่ำแล้วเด้อ วันนี้อยากกินลาบหมู
ป๊าดโธ่
ว่าจะชวนเขาไปซื้อหมูนะครับ แล้วก็จะแวะเอาผักกะเดาซะหน่อย
จ้ะ
วันนี้ก็พากันลุยงานตั้งแต่ก่อนดวงอาทิตย์ขึ้นพุ้นละนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ทำหลังคาให้เครื่องสูบน้ำ แล้วก็รดน้ำผักก็เที่ยงพอดีนะครับ
จ้ะ
มีเวลาพัก 1 ชั่วโมงวันนี้ แล้วก็เข้าไปเอาไก่แล้วก็ออกมาอีก ไปเย็นนี้ขึ้นมานอนบ้านสวนเนาะ
จ้า
เพราะว่าเวียกยังไม่เสร็จนะครับ ต้นผักหวานบ่าวรันนี่ซื้อมาก็ยังบ่ได้ปลูกเลย
น่ะ
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมที่อยู่ เมื่อวานไปขุดดูดินแล้วล่ะ ขุดบ่ได้ เมื่อเช้าก็พากันเอาน้ำใส่ฝั่งโน้นนะครับผม
จ้ะ
ดินมันแข็ง ไป พรุ่งนี้ค่อยลุยงานต่อครับผม วันนี้ก็ได้เวียกประมาณนี้ เครื่องก็พักก่อน สูบน้ำไม่เกินวันละ 7 ชั่วโมงพอนะครับ ไป ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เย็นนี้ก็น่าจะได้ขึ้นมานอนบ้านสวนนะครับ เพราะว่าเครื่องสูบน้ำก็ยังไม่ได้ถอดเลย ส่วนห้องเก็บเครื่องสูบน้ำก็ยังบ่แล้ว
<laughs> เบิ่งพุ่น
โอ้
ฟ้าวเด้อฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วเด้อนี่สตรำได้ยินข่าวว่าฝนจะตกอยู่เด้อ
บ่
แม่น
ตกมาโลดนะครับ
ผาหยังพวกนี้หีบแล้วฟ้าวแอมให้มันแล้วเด้
ปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดฝนตกครั้งแรก เดือนมีนา แมนเป็นช่วงที่เราทำกระท่อม หลังที่1หลังที่2เสร็จนะครับแล้วก็ ฝนตก คันหนองเกือบขาดนะครับ
จ้ะ
ประมาณเดือนมีนานี่แหละ ตอนนี้ก็เพิ่งเดือนกุมภาโอ้ยมีเวลาอีกนาน ไป
ถอยมาถอยมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระวังตกคลองเด้อ ปึ๊บ โอ้เข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย เพิ่นเอารถเข้ามางอยเอาผักกระเดาเด้อนี่ผักกระเดาก็อยู่ริมถนนนี่ล่ะบ่แม่นแก่หมดแล้วบ่เด้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลงมา บ่แม่นบานหมดแล้วบ่
โอ้ยอยากแก่หมดแล้ว
<laughs> ใบอ่อนยังได้อยู่แต่ว่าดอกมันนี่เริ่มแก่หมดแล้วเริ่มบานแล้ว
หมดฤดู ผักสะเดาแล้วครับ
มื้อนี้บ่ได้กินแม่นได้ถ้ากินปีหน้าพุ่นเด้อบัดทีนี้
พอได้อยู่ มียอดอ่อนอยู่ครับผม โอเคยังได้อยู่ นึกว่าจะบ่ได้กินแล้ว ชุบ
พอได้ลวกอยู่บ่
พอดี มีแต่ยอดอ่อนเอ้า
มา
นี่
ปึ๊บ โอ้โหนี่จ้ะเบิ่งมีแต่ยอดอ่อนๆเด้อส่วนดอกเพิ่นน่ะบ่มีแล้วล่ะเพราะว่าดอกเพิ่นบานหมดแล้ว
ดอกมีอยู่เอาบ่ นี่ เป็นสีขาวแล้ว
สิกินได้อยู่บ่ล่ะ มันแข็งเด้อมันบานน่ะ
แก่หมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วลงมาเลย
พอแล้วบ่
จ้า
แถม
พูน
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะนะครับ
จ้า
แต่ก็ยังไม่ได้ดูต้นอื่น บางต้นก็น่าจะเพิ่งเป็นดอกแต่ว่าต้นนี้แก่เรียบร้อย เอา มาอีกกับหน่อยนึง
ปึ๊บ
ไปหมดแล้ว เมื่อกี้แวะไปตลาดกันครับผม ได้หมูสามชั้นมาเด้อ
แม่นจ้า
ทีแรกว่าจะทำลาบนะครับ เอาไปเอามาบอกเลยนี่อยากกินก้อย แล้วก็แวะบ้านในหมู่บ้านนะครับ แม่ก็แบ่งคั่วหนูมานะครับ
จ้า
นี่ ยังร้อนๆเลย มา ด่วนเลยครับผม
ดังไฟเลย ดังไฟเลย
ตอนนี้หิวข้าวอย่างแรงครับ เรียบร้อยทุกเมนูแล้วครับ
เรียบร้อยจ้า
เย็นนี้มีก้อยหมูแล้วก็ แกงอ่อมหนู
แม่น
โอ้
เป็นตาแซ่บหลายเด้อ อันนี้ฝีมือพ่อเฮ็ด อยากบอกว่าแซ่บอีหลี
เป็นเมนูที่หายากนะครับ
จ้า
นี่แกงอ่อมหนูใส่ผักหวานด้วยนี่ อ๋อโถ อันนี้ก้อยหมูสามชั้น
จ้า
ผักกระเดานะครับ แค่นี้นะ เย็นนี้นะครับ ง่ายๆ ง่ายๆ ทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า มาเด้อ เมนูมื้อนี้แซ่บหลายเด้อ นี่ แกงอ่อมหนู
ก้อยหมูสามชั้น
แซ่บคัก
อันนี้น่าจะเป็นรอบแรกของปีเนาะ ตั้งแต่เกี่ยวข้าว บ่าวรันนี่ก็บ่ได้กินแกงอ่อมหนูเลย เพราะว่าเป็นของหายากนะครับ
แซ่บบ่
คือขมๆ
ขม
พ่อใส่อะไรคือขม อันนี้ผักหวานบ้านนะครับ อันนี้ผักสะเดา
ขมอยู่บ่กะเดา
บ่ขม
บ่ขมเลยบ่ เบิ่ง กินก่อนเด้อจักหน่อย สิบ่ได้กินเด้อจ้า บ่กินปีนี้ ปีหน้าพุ้นเด้อจั่งกินบัดทีนี้ เบิดยามผักกะเดาแล้วล่ะ แต่ละกกก็เริ่มบานหมดแล้วดอกเพิ่นน่ะ บานแล้วก็หล่นละบัดทีนี้
แกงอ่อมแซ่บ
อำลำคักปานหยัง
มะเขือจากบ้านสวนนั่นนี่
อันนี้พ่อทำกับข้าวแซ่บด้วยนะครับ พ่อบอกนี่จะทำเมนูแค่ ข้าวต้ม แกงอ่อมหนู แล้วก็ลาบหมู
จ้ะ
ก้อยวัว แค่นั้นนะครับ นอกนั้นแม่ทำหมด ส่วนวันนี้กับสาวดำวันนี้ไข่เจียวอย่างเดียว <laughs> เย็นนี้นอนบ้านสวนเหมือนเดิม
แม่นจ้ะ
เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดปลูกต้นผักหวานอย่างอื่น
กินข้าวอาบน้ำแล้วก็ขึ้นนอนพุ้นล่ะ อยู่พี้ก็ให้เด็กๆเฝ้า